ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MAXCOSS อีกแล้วนะครับนะ วันนี้นะผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะหาเงินเติมเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมนะ ก็แอปที่เราจะมาหาเงินเติมเกม Free Fire กันในวันนี้นะผมนะมันก็สามารถถอนเป็นเงินอ่า Google นะครับ Google Gift Card ได้ด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับก็แอปนี้นะครับถ้าใครนะครับสนใจที่อยากจะเล่นแอปนี้นะครับผมนะเพื่อนๆสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมนะหรือว่าถ้าถ้าใครนะครับอยากจะเข้ามาค้นหาเองก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่นะครับเพื่อนๆกดเข้ามาที่ Google Play Store นะผมนะแล้วก็พิมพ์คำว่า N E O นะผมนะนี่มันก็จะชื่อว่า Neon Pop Numbers นะครับผมนะก็เป็นเกมให้เราบวกเลขนะผมนะแอปนี้ก็สามารถถอนเป็นเงิน Google Gift Card ได้นะผมนะก็ให้เราสะสมเหรียญในเกมนะผมนะแล้วก็ให้เรานะครับสามารถแลกเป็นบัตร Google Gift Card ได้แล้วก็สามารถแลกเป็นเป็นเงินดอลลาร์ได้ด้วยนะผมนะก็โอเคนะสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะเมื่อเรากดเข้ามานะมันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้เลยนะเป็นแอปนะให้เราเล่นบวกเลขนะผมนะเพื่อนๆก็สามารถเล่นเกมนี้แล้วก็สามารถเติมหาตังค์เติมเพชรในเกม Free Fire ได้ฟรีๆเลยนะผมนะโอเคนะเมื่อเพื่อนๆนะดาวน์โหลดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะผมนะก็ให้นะเพื่อนๆนะเปิดแอปขึ้นมาได้เลยนะครับผมนะแอปนี้ก็เป็นแอปให้เราเล่นเพลินๆนะผมนะเพื่อนๆก็สามารถใครๆก็สามารถเล่นได้นะผมนะแล้วก็สามารถ สร้างรายได้จากแอปนี้ได้ด้วยนะผมนะใครอยากจะได้เป็นเงินก็สามารถทำได้หรือว่าใครอยากจะได้เป็น เงินไว้เติมเกมก็สามารถ แลกได้เหมือนกันนะผมนะโอเคนะครับก็สำหรับแอปนี้นะผมนะก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมนะโอเคนะครับ เมื่อเรานับเข้ามาที่ตัวแอปนะผมนะนี่มันก็จะมีให้เราอินนะผมนะแอปนี้ผมเคยเล่นไปแล้วเนาะสำหรับใครที่เพิ่งอยากเข้ามาใหม่นะผมนะมันจะยังไม่เปิดฟังก์ชันให้เราถอนถอนเงินนะผมนะหรือว่าถอนเป็นบัตรเติมเกม Free Fire นะผมนะขั้นตอนแรกนะผมนะให้เพื่อนๆกดมาตรงนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาเล่นใหม่นะผมนะกดข้างบนซ้ายมือนะมันจะเป็นตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมเพื่อให้เพื่อนกดมาครับเมื่อกดมานะครับถ้าใครเข้ามาครั้งแรกนะครับผมนะมันจะมีให้เราใส่โค้ดตรงนี้นะผมนะเพื่อนๆนะครับผมนะสามารถใส่โค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีโค้ดนะครับผมนะเพื่อนสามารถใส่โค้ดตามผมได้เลยนะผมนะผมจะขึ้นไว้ให้ในคลิปแล้วก็ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่มีโค้ดนะครับผมนะใส่โค้ดตรงนี้นะก็จะได้รับเหรียญในเกมฟรีๆนะผมนะ สามร้อยเหรียญนะผมนะแล้วก็ ก็จะได้เปิดฟังก์ชันถอนเป็นบัตร Google Card นะผมนะแล้วก็ถอนเป็นเงินดอลลาร์ได้นะครับผมนะโอเคนะเมื่อเพื่อนๆใส่โค้ดเสร็จแล้วนะมันก็จะเป็นหน้าตาเหมือนผมแบบนี้เลยนะผมนะโอเคนะ ถ้ามีโฆษณานะผมนะเพื่อนๆก็สามารถรอปิดโฆษณาได้เลยนะผมนะแอปนี้โฆษณาจะเยอะนิดหนึ่งนะครับผมนะ แอปนี้ก็จ่ายจริงนะผมนะแอปไหนที่มีโฆษณาขึ้นเยอะก็แสดงว่าแอปนี้มันจ่ายจริงแน่นอนนะครับผมนะ ก็เมื่อมีโฆษณาขึ้นนะผมนะเราก็คอยปิดนะครับผมนะนี่เราก็สามารถเล่นเล่นได้เลยครับเมื่อปิดมาครับเมื่อปิดมานะครับผมนะมันก็จะเป็นหน้าต่างนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นให้เราสะสมเงินดอลลาร์ตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็สะสมเหรียญนะครับผมนะ ที่เราต้องแนะนำเลยก็คือว่าให้เราเก็บเหรียญข้างบนขวามือตรงนี้นะครับสำหรับคนที่จะ หา หาเป็นเงินเติม Free Fire นะผมนะแนะนำให้เพื่อนเก็บเหรียญตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีการหาเหรียญมันทำไงได้บ้างนะผมนะเพื่อนๆสามารถกดตรงนี้ได้นะข้างล่างขวามือนะครับตรงนี้เป็นรูปติ๊กถูกนะผมนะเราสามารถกดมาเพื่อนๆสามารถรับหีบตรงนี้ได้สองอันเลยนะครับผมนะนี่ตรงนี้ อันแรกก็สามารถกดรับได้เลยนะครับผมนะนี่เราก็ได้เหรียญเพิ่มมาหกเหรียญนะครับผมนะส่วนอันขวามือตรงนี้นะครับให้เราดูวิดีโอห้าครั้งเราก็ได้รับเหรียญนะครับตามจำนวนมันก็จะ สุ่มให้เราเนาะว่าเราได้ครั้งละเท่าไหร่เราสามารถกด ดูหีบตรงนี้ได้นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นให้เราทำภารกิจนะผมนะเราทำภารกิจได้เราก็จะได้เหรียญตามจำนวนนี้ได้เลยนะครับผมนะโอเคอันนี้ก็เป็นวิธีหาเหรียญวิธีหนึ่งเนาะส่วนวิธีหาเหรียญวิธีที่สองนะครับผมนะ โฆษณามันอาจจะเยอะนิดนึงนะครับผมนะก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ ก็ถ้ามีโฆษณามาเราก็คอยปิดไปได้เลยนะครับผมนะไม่ต้องสนใจโฆษณานะครับนะ โอเคมันมีมาปุ๊บเราก็ปิดได้เลยนะครับ โอเครอสักแป๊บนะปิดได้เลยนะครับวิธีหาเหรียญขั้นตอนต่อมาเราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับผมนะนี่ข้างล่างนี่ตรงนี้ เมื่อเรากดมานะครับเราสามารถหมุนตรงนี้ได้ห้าครั้งนะครับผมนะต่อวันเลยนะครับเรากดสปินไปได้เลย เราอาจจะได้แจ็คพอตได้เหรียญเยอะก็ได้นะครับผมนะนี่ นี่เราก็ได้เหรียญเพิ่มมาหนึ่งร้อยเหรียญนะครับผมนะถ้าใครจะรับก็สามารถดูโอได้นะโอเค นี่ใครอยากได้เพิ่มนะครับก็ดูโอได้เลย นี่เราสามารถหมุนได้อีกนะห้าครั้งเลยนะครับผมนะนี่เรากดหมุนไปเพลินๆได้เลยนะครับผมนะแอปนี้ก็เล่นสบายนะครับผมนะ อันนี้ก็ได้เพิ่มมายี่สิบเหรียญนะครับผมนะใครอยากได้เพิ่มก็ดูวีโอได้นะครับนะโอเคเราก็เอา กดออกได้เลยตอนนี้เราก็เพิ่มมา หนึ่งพัน เหรียญแล้วนะครับผมนะ เป็นเหรียญในเกมนะครับผมนะเป็นเหรียญทองนั่นเอง นี่เราสามารถ กดได้ห้าครั้งเลยนะครับนี่เราก็ได้เพิ่มมาอีกแปดสิบเหรียญนะครับผมนะนี่เราสามารถกดได้เลยนะครับ ก็โฆษณาก็ขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมนะโฆษณารัวๆเลยนะครับผมนะสำหรับแอปนี้นะครับนะ มีโฆษณาก็คอยปิดไปนะครับคอยสังเกตข้างบนขวามือนะครับผมนะ โอเค คอยปิดไปได้เลยนะครับผมนะไม่ต้องสนใจโฆษณานะครับ นี่เราก็จะได้เพิ่มมานะครับตอนนี้เราก็มี หนึ่งพัน เหรียญแล้วเนาะเราก็ออกไปได้เลยส่วนวิธีการหาเหรียญต่อมาเราสามารถกดเล่นได้เลยนะครับตรงนี้นี่ตรงนี้เรากดมานะครับ เรากดเย็ดได้เลยนะครับ วิธีการเล่นง่ายๆนะครับให้เรานะครับกดเลขที่มันติดติดกันนะครับอย่างนี้เป็นเลขสี่ใช่ไหมเรากดไปมันก็จะบวกเลขให้เราเป็นแปดนะครับนี่เราก็เล่นอย่างนี้ครับเมื่อเราเล่นมันก็จะมีเหรียญขึ้นให้เราเห็นไหมอันไหนที่มีเหรียญออยู่ตรงเลขตรงเนี้ยเราสามารถกดบวกได้เลย นี่เหรียญเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเป็นแอปที่เล่นเพลินๆนะเพื่อนๆสามารถ ตอนไปโรงเรียนหรือว่านั่งรถไปไหนเพื่อนๆก็สามารถ เล่นเกมนี้ได้นะครับผมนะย้ำว่านะครับอันนี้เราก็ได้เงินดอลลาร์ตรงนี้เป็นสำหรับ PayPal นะผมนะใครที่เป็นบัญชี PayPal ก็จะสามารถนำ PayPal เนี่ยไปแลกเป็น wallet ได้เลยนะครับ Collect ไปนะครับนี่เราก็ได้เพิ่มมาเป็นหกดอลลาร์นะครับ นี่เราก็เล่นบวกไปนะครับส่วนหีบตรงนี้เราสามารถกดดูได้เนาะถ้าเราเล่นเลเวลเต็มเป็นเลเวลสองเราสามารถรับหีบตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ ส่วนหีบตรงนี้เราเรากดดูได้อันนี้ก็เป็นภารกิจเราทำนะครับนี่ใครอยากเก็บไว้แลกเงิน Google Gift Card ก็สามารถทำภารกิจเพื่อเก็บเหรียญตรงนี้ได้เลยเนี่ยมีสามร้อยเหรียญ สามพัน เหรียญ ห้าพัน เหรียญนี่ตรงนี้แนะนำให้ทำเลยนะครับ โอเคเราสามารถกดเล่นได้อีกนะเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคนะครับนี่เราบวกไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นเงิน PayPal เพิ่มเนาะโอเคเรากด collect ไปนะครับ วิธีการเล่นก็มีประมาณนี้ครับเล่นง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจกันนะครับผมนะผมก็มาอธิบายให้นะครับเป็นเหมือนแนะนำว่าแอปไหนสามารถหาเงินเติมเกมได้นะผมนะผมก็จะมาแนะนำแล้วกันเนาะ ก็ช่องผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแนะนำแอปหาตังค์เติมเกมหรือว่าแอปหาเงินเข้า wallet นะครับผมนะเพื่อนๆก็สามารถกดติดตามหรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เลยนะครับอันนี้มันก็จะมีเงินลอยมาให้เราด้วยเนาะเงิน PayPal นี้นะครับก็สามารถกดรับได้เหมือนกันนะครับผมนะ โอเคครับก็สำหรับตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมนะสำหรับการที่เราเล่นเพื่อเก็บเหรียญตรงนี้นะผมนะก็มีประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เราง่ายๆครับบวกเลขไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้รางวัลนะครับตาม step ไปนะครับผมนะโอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแอปนี้เนาะ โอเคมาขั้นตอนต่อมานะครับวิธีการหาเหรียญเพิ่มนะครับผมนะเราสามารถกดออกได้เลย นะครับนี่กดรูปบ้านนะครับกดออกเพื่อกดออกเนาะกดเย็ดไปนะครับ มันก็อาจจะมีโฆษณาขึ้นมาอีกแล้วนะผมนะโอเคก็ ไม่ต้องซีเรียสแล้วกันเนาะผมก็เล่นมันก็โฆษณาเยอะอย่างนี้แหละนะครับผมนะ โอเคนะครับ เราก็ปิดได้เลยนะครับโฆษณา นะครับ คอยปิดไปนะครับโฆษณานี่เมื่อเราออกมาหน้าก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับตรงนี้นะ PayPal นี้เราสามารถกดได้เลยเนาะนี่กดมา อันนี้ก็เป็นให้เรานะครับเก็บให้ได้สามร้อยอ่า สามร้อย สามร้อยเงินดอลลาร์นะครับผมนะเราก็จะสามารถถอนเป็น PayPal ตรงนี้ได้เนาะมันก็อาจจะเก็บยากนิดหนึ่งนะครับผมนะตรงนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับสำหรับใครที่คิดว่าไม่จำเป็นเงินตรงนี้เราไม่เอาอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องสนใจก็ได้แล้วแต่เราเลยนะผมก็ไม่ค่อยผมก็ไม่สนใจตรงนี้นะเงิน PayPal นี้ผมไม่สนใจเลยนะผมนะผมเน้นเก็บเหรียญข้างบนขวามือตรงนี้เนาะโอเคนะครับ ส่วนสมมุตินะครับถ้าเราอยากจะถอนนะเป็นเงินวอดอลลาร์หรือว่าเงิน gift card เราถอนยังไงได้นะครับเราสามารถกดตรงนี้ครับข้างล่างขวามือนะครับเป็นรูปเหมือนร้านค้าตรงนี้นะครับเรากดมานะครับ วิธีการที่เราจะหาเงินเติม Free Fire นะครับนะหรือว่า Google Gift Card เนี่ยเราต้องเปลี่ยนให้มันเป็นของสหรัฐอเมริกานะครับนี่ตรงนี้เป็นรูปธงสหรัฐอย่างนี้นะครับนี่ ยู เอส ตรงเนี้ยนะเราเปลี่ยนให้มาอย่างนี้แล้วเราเลื่อนมานะครับนี่ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ได้เลยเนี่ยนี่ก็คือบัตร Google Gift Card ของเรานะครับนี่ เราสามารถแลกได้ขั้นต่ำก็คือสิบดอลลาร์หรือประมาณสามร้อยบาทนะครับผมนะเพื่อนๆก็สามารถเติมเพชรได้กับ หนึ่งพัน เพชรเลยนะครับผมนะสำหรับแลกตรงนี้ ส่วนวิธีการที่เราจะถอนได้เราต้องเก็บให้ได้ หกแสน นะ หกแสน เหรียญครับเหรียญทองตรงนี้นะครับ เมื่อเราเก็บครบนะครับวิธีการแรกก็คือเมื่อเราเก็บครบปุ๊บนะครับนะอันนี้เรากดแลกได้เลยนะครับตอนนี้ผมยังมีไม่ครบเนาะถ้าสำหรับใครที่เก็บครบแล้วนะผมนะแล้วก็ พร้อมจะแลกแล้วครับเรากดมานะครับสำหรับผมจะถอนผมจะบอกตรงนี้เนาะมันอาจจะไม่มีภาพตัวอย่างนะครับก็ให้เพื่อนๆฟังผมให้ดีๆนะก็คือเรากดแลกปุ๊บนะมันจะมีให้เราใส่อีเมลของเรานะทางข้างบนข้างล่างนะครับผมนะให้เพื่อนๆนะใส่อีเมลของเพื่อนนะครับนะทางข้างบนข้างล่างเมื่อใส่เสร็จแล้วกดถอนได้เลยนะครับมันก็จะบอกเราว่า บัตร Google Gift Card นะมันจะเข้าในอีเมลของเราภายใน เจ็ดถึงสิบเก้า วันหรืออะไรประมาณนี้มันก็จะมีประมาณนี้นะครับนะแล้วเพื่อนๆก็สามารถรอได้ บาง ไอ ดี บางคนมันก็อาจจะเข้านานนะเหมือนว่าแอปนี้มันมีคนถอนเยอะหรือว่ายังไงผมก็ไม่เข้าใจนะครับมันต้องตามลำดับหรือว่ายังไงนะครับหรือว่ามันต้องรอเงินโฆษณาของเจ้าของแอปนี้เข้าก่อนมันถึงจะแจกหรือว่ายังไงผมก็ไม่เข้าใจนะครับบางทีผมบางแอปผมก็ไม่ได้เลยบางแอปผมก็ได้นะครับผมนะผมก็บอกเพื่อนๆไม่ถูกว่ามันจะเข้าตอนไหนครับสำหรับใครที่ถอนนะครับหรือว่าสำหรับใครที่ใช้ iPhone ก็สามารถมา ถอนเป็น บัตรตัวนี้ได้นะครับบัตรของ Apple นะครับก็สามารถถอนได้เหมือนกันนะครับนะก็สามารถเอาไปเติมเกมได้นะครับนี่ก็เป็นวิธีการถอนเนาะหรือใครมีบัญชี PayPal อยากจะถอนเป็นเงินนะครับเป็นเงินสดก็สามารถถอนได้ตรงนี้ก็ใช้ขั้นต่ำก็คือ สามแสน เหรียญเท่านั้นนะครับผมนะ โอเคนะครับก็สำหรับแอปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมนะ ก็วิธีการหาเงินเติม Free Fire ฟรีๆแบบนี้นะครับก็ถ้าใครชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กันด้วยนะผมนะก็แอปนี้ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะผมนะก็ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ